อ้าวสวัสดีครับ พี่น้องแฟนหมอลองหมอลำรัตนศิลป์อินตาทยราช ว่าเป็นอันเดี๋ยวนี้อยู่ในไหหน้านะครับ พี่น้อง ว่ามีอยู่ทั้งเวทีนะครับสิฟอนแน่ฟอนแน่น <laughs> ผู้ละ ผู้ทีมงานลกหญ้าครับ ป้าผาเมียลุงกาบ้านน้องตับเต้าพร้อมทั้งยายขอดศรี แล้วก็น้องโอ๊ตพี่น้อง เพิ่นกำลังเอาหญ้าอยู่ครับโอ้เป็นตะมวนแต่ยายขอดศรีแม่
มันอยู่ค่ะ
สวัสดีค่ะ สาว ขอดศรีสาวชาวบ้านเนาะค่ะ สวัสดีค่ะแล้วก็นี่ก็คือป้าผาเนาะค่ะ หรือไอ้ผาเมียลุงกาแล้วก็น้องโอ๊ตโอดี้ค่ะ <laughs> หรือน้องโอ๊ตดิเจนซี่ค่ะ วันนี้ก็เดิมๆพี่น้องไม่เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเนาะค่ะ เพราะว่าหน้าของเขานี่มันก็จะมีเข่าเนาะค่ะ พอมีเข่าก็จะมีหญ้านะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เราก็ทำทุกวันนะคะ เพราะว่า มันเกิดมาทุกวันนะคะ อันนี้ก็คือหญ้าค่ะหญ้าหังกานะคะ ดูดีกันนี้คือหญ้าหังกา เพราะว่ามันจะเกิดเยอะมากเลยนะคะแล้วทีนี้มีคนถามนะคะว่า จะทำอย่างไรให้ข้าวของเราเนี่ย ไม่มีหญ้า เราก็หลกสิคะ
เราก็ถอนสิคะ
เราก็ถอนค่ะโอ๊ยพูดผิดค่ะเราก็ถอนหญ้านะคะ
พูดผิดนะคะ
เพราะว่ามันอยู่ในน้ำนะคะ มีคนบอกว่า พอเราถอนเนี่ย ข้าวก็จะสวยงามแล้วหญ้าก็จะตาย แต่คนที่จะตายคือคนถอนหญ้านะคะ เพราะว่าขาเปื่อยหมดแล้วค่ะ ดูขาอย่างมันก็เหมือนกับขาหมูนะคะ ตรงนี้ น้องโอ๊ตคะ น้องโอ๊ตเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยไหมคะป้าผาเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยค่ะ
จะสิบอกว่านะพี่น้องนาของเราเนี่ย เป็นนาประยุกต์นะคะ เป็นนาผสมผสานระหว่างข้าวกับหญ้าที่กลมกลืนกันมากนะคะ เราจะมีท้องฟ้าเป็นเพื่อนของเรา เราก็จะมีแสงลมนี่แบบพัดเย็นสบายเลยนะคะ อยากจะบอกว่า ถามว่าเหนื่อยไหม มันก็เหนื่อยนะคะ เหนื่อยไหมคะโอ๊ตเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยค่ะ
<laughs>
ดูสิคะดูหญ้าสิคะเนี่ยถ้าไม่ถอนน่ะมันจะ
ค่ะ ค่ะ
ดีไหม
นะคะ หญ้าเนี่ย มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรามีงานทำนะคะ ถ้าเราไม่มีหญ้าเราก็จะไม่มีงานทำนะคะ ถ้ามีแต่ข้าวแบบ คือในนามีแต่ข้าวมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะ มันก็ต้องมีข้าวกับหญ้าเกื้อกูลกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันดีครับเป็นวันหวยออกนะคะ พี่น้อง ชอบตัวไหนก็โปรดเล็งเอานะคะ กรองเอาค่ะ กรองเอานะคะ เพราะว่าเลขมันมีมากมายก่ายกองค่ะ มาฟังเพลงนะคะ เป็นเพลงแบบ สดๆค่ะ เราแต่งตามธรรมชาติค่ะ ที่เรามีติดตามท้องนาค่ะ จะฟังเพลงบ่คะ
อยากฟังค่ะ ร้องสิคะ อยากจะฟังแล้วค่ะ
ฟังเลยบ่คะ
ฟังค่ะ อยากจะฟังเพลงของพี่ขอดค่ะ
สาขอดศรีบ่ นาทงนี้มีมากมายหลายอย่างนะเออ มีหญ้ามีข้าวรวมกัน สานสัมพันธ์ให้เรามีความสุข ลกหญ้าไป เบิ่งหญ้าไป ใจเราลมเย็น มีหญ้าและมีข้าว ให้เราทำอย่างไม่ย่อท้อ เข้ากับหญ้ามันเข้ากันบ่ได้เด้พี่น้อง คือจั่งเฮากับความขี้คร้าน มันคนละอย่าง ให้ตั้งใจทำ โลกนี้หรือคือดังละครที่เราต้องทำ โลกนี้สวรรค์สรรสร้าง มีสุขมีสุข คลุกเคล้ากันไป <laughs> โลกแห่งนี้มีมากมายหลายอย่างให้เราตะลึง ฟ้าครึ้มครึ้มแต่แดดไม่ครึ้ม มันก็ร้อนไปตามเวลา ขอบคุณหลายๆ ทั้งป้าพาและน้องโอ๊ต พร้อมทั้งครูนุ้ย ครูนาฏศิลป์ ขอบคุณหลายๆ ทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณไปยังมิตรรักแฟนเพลง ตอนนี้ฉันอยู่ในนา ไม่ได้อยู่ห้างสรรพสินค้านะเอ่ย ชีวิตของฉันเปรียบดังนกน้อย นกคุ่มอืดใช่ไหม ทำงาน ทำงานเลยไป ถ้าไม่ทำงานแล้วใครจะทำ ขอบคุณค่ะ
<laughs>
จบลงแบบสั้นๆนะพี่น้องเนาะ ค่ะ แต่มีความสุขหลายๆ พี่น้อง โอ้ย เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะค่ะ นากะ เฮาปลูกเฮ็ดข้าวเฮ็ดนาไว้จะเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องนะพี่น้อง ไว้จะให้หมอลำย่างพอซ้อม ตอนนี้หมอลำก็ติดโควิดอยู่นะคะพี่น้อง ก็หวังว่ามันก็คงจะมีสว่างนะคะ หลังจากที่มันมืดไปค่ะ เฮาลกพี่น้อง ลกขึ้นทั้งฮากทั้งโคนนะพี่น้อง แล้วบัดนี้คันลกแล้วมันก็สิได้ข้าวเด้อพี่น้อง บัดนี้สิมีแต่ข้าวเด้อค่ะ เฮาลกหญ้าออก เฮาก็สิได้ข้าว แม่นบ่คะน้องโอ๊ตค่ะ
ใช่ค่ะ
แม่นบ่คะ
แม่นค่ะ
แม่นบ่ป้าผา
ใช่ค่ะ ข้าวก็จะสวยนะคะ
ค่ะพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากอันช่องหัวหน้าหนึ่งสุรชาติเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้ ซับตะไคร้นะคะพี่น้อง บ่แม่นสับตะไคร้นะคะ ขอบคุณหลายๆ จ้า